วันนี้พี่นุ้ยมีเรื่องมาแชร์ ในส่วนของเรื่อง SLA พูดถึง SLA ทุกคนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่พี่นุ้ยทำเนาะจะไม่ทราบว่ามันคืออะไร เดี๋ยววันนี้แหละจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้อง SLA ทำไมถึงพูดถึงงานบริการ ทำไมพี่นุ้ยถึงต้องเอาพวกนี้มาใช้ หรือบริษัทพี่นุ้ยถึงต้องเอามาใช้ เอาจริงๆก่อนหน้านี้พี่นุ้ยทำงานมาเกี่ยวกับตรงนี้มาหลายๆบริษัท ซึ่งบางบริษัทไม่ได้นำตรงนี้เข้ามาใช้ เพราะด้วยอาจจะเกี่ยวกับไม่ได้ทำด้านนี้โดยตรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายคำว่า SLA ให้ฟังว่ามันคืออะไรนะคะ ในส่วนของ SLA ชื่อเต็มก็คือ Service Level Agreement ถ้าจะเอาเข้าใจง่ายๆเลยเนาะ ในส่วนของ Service Level Agreement คือเป็นข้อตกลงระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เพื่อให้มันเกิดมาตรฐานในการทำงานร่วมกันนะคะ สเกจของวันนี้สิ่งที่จะมาพูดให้ฟังแล้วก็แชร์ให้ฟัง ก็คือส่วนของ Customer Service แล้วก็ Customer Support มีความต่างกันยังไง แล้วก็ทำไมถึงต้องเอา SLA เข้ามาใช้ แล้วใน SLA ในปัจจุบันส่วนใหญ่เขาใช้แบบไหนนะในส่วนของ Customer Service กับ Customer Support ต่างกันตรงนี้เลยค่ะ Customer Service เป็นงานบริการลูกค้าที่มีการโต้ตอบลูกค้าเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีและช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับบริษัท โดยที่ไม่ต้องสนับสนุนลูกค้าทั้งหมดก็ได้ งานอย่างเช่นงานที่เป็นลักษณะของการ service เราก็จะเห็นกันชัดๆเลยก็คือโรงแรม เราจะบริการลูกค้าณเวลานั้น อย่างเช่นลูกค้าไปเช็คอิน ลูกค้าต้องการซื้อห้อง ต้องการเข้าพัก หรือลูกค้ามีปัญหาอะไรเราจะแก้กันณเวลานั้น หรือเป็นรีสอร์ทร้านอาหาร จะมีก็จะมีบริการลูกค้าณตรงนั้นนะคะก็คืออันนี้เป็นลักษณะของการบริการ แต่ถ้าเป็นงานของ Customer Support นะอันนี้คือเป็นการสนับสนุนลูกค้า สนับสนุนลูกค้านะคะ เป็นทีมที่คอยให้ความช่วยเหลือ เมื่อลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของบริษัท ซึ่งการแก้ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก เพื่อให้ลูกค้าสามารถทำงานต่อได้นะ อย่างเช่นงานอะไร อย่างเช่นการ support แอปพลิเคชัน หรือการ support เหมือนบริการหลังการขายอะค่ะ เหมือนเราซื้อสินค้าหนึ่งตัวแล้วไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนั้น เราสามารถโทรหา call center แล้วแจ้งว่าเอ้ยมีปัญหาเปิดไม่ติดอะไร เปิดไม่ติดเสียบปลั๊กไม่ได้ ติดต่อยังไงประกอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยเป็นลักษณะการ support ถ้าเป็นงานของพี่นุ้ยเองก็คือเป็นการ support แอปพลิเคชัน บริษัททำโปรแกรมมาหนึ่งโปรแกรม หรือ provide อะไรก็ตามที่เป็นแอปพลิเคชันให้ลูกค้า แล้วลูกค้านำไปใช้ ลูกค้าเกิดปัญหา ลูกค้าแจ้งเรา เราก็จะ support ลูกค้าณเวลานั้น ตามมาตรฐานของ SLA ซึ่งเราจะมีการตกลงกันก่อนที่จะเซ็นสัญญานะคะ SLA คืออะไร เหตุใดทำไม SLA จึงสำคัญ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเป็นกุญแจสำคัญที่เราจะมาบอกว่าทำไม SLA นะคะ Service Level Agreement ก็คือข้อตกลงหรือสัญญา การให้บริการระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เพื่อให้บริการในระดับที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน โดยจัดทำขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรและมีผลบังคับใช้ภายในเวลาเงื่อนไขที่กำหนด อะไรบ้างนะคะ เหตุผลว่าทำไม SLA จึงสำคัญ 1. SLA ให้ความมั่นใจแก่ลูกค้าว่าปัญหาของพวกเขาจะได้รับการแก้ไขในเวลาที่เหมาะสม ก็คือถ้ามีการตกลงกันตั้งแต่แรกว่าถ้าปัญหาเข้ามาแล้วเราจะมีการแก้ปัญหาภายในกี่นาทีภายในกี่ชั่วโมงนะ SLA ให้ความสะดวกสบาย เนื่องจาก SLA เป็นเอกสารฉบับเดียวที่มีเงื่อนไขทั้งหมดที่ตกลงกัน คือตกลงอะไรกับลูกค้าไว้เราทางบริษัทผู้ให้บริการจะต้องทำตามสัญญานั้นๆนะคะ การทำงานเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะ หากไม่วางเงื่อนไขทั้งหมดไว้อย่างชัดเจน จะเกิด conflict ขึ้นมานั่นเองนะคะ SLA มี 3 ประเภทที่ใช้ในธุรกิจ มี 1 Customer Base SLA ก็คือความต้องการของลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการแบบไหน 2 Service Based SLA ก็คือ หมายถึงกำหนดเลยว่าฉันจะขายแบบนี้ ลูกค้า 1 ตัว แต่ลูกสินค้า 1 ตัวแต่ลูกค้าหลายลูกค้าเราจะมีแค่1 service เราจะไม่ตามลูกค้า Multi Level SLA อันนี้เราก็สามารถจะดีไซน์นะคะดีไซน์อาจจะ Standard รวมถึงดีไซน์ร่วมกันว่าจะให้มันมีSLA แบบไหน เป็น Multi Level นะคะองค์ประกอบหลักในการกำหนด SLA ที่ดีคืออะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดในการออกแบบข้อตกลงการบริการที่ดี เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทของเราสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้ ก็คือ Service Catalog Operational Level Agreement ก็ Survey ถามว่าเราบริษัทที่ขายการบริการมี Service Catalog หรือยัง ว่าจะขายอะไรบ้างนะคะแล้วมี Operation Level Agreement อะไรบ้าง คืออาจจะทำเป็น pattern เอาไว้นะไว้หรือจะทำการ Survey ก่อนกับลูกค้า ถ้าสิ่งที่ Survey มามันตรงกับสิ่งที่เราทำ Service Catalog ไว้ เราก็สามารถที่จะนำไปขายได้เลย อันนี้คือตัวอย่าง SLA SLA ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของ P1 P2 P3 P4 P ก็ถือว่าเป็น priority 1 priority 2 priority 3 priority 4จากภาพตารางนี้นะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าในแต่ละ priority จะมีเวลาในการแก้ปัญหากำหนดอยู่ ถ้า priority 1 ก็คือภายใน 4 ชั่วโมง คุณจะต้องแก้ปัญหาภายใน 4 ชั่วโมง อย่างเช่นปัญหาอะไรบ้างนะคะ สมมุติว่าโปรแกรมที่ support ที่พี่นุ้ย support อยู่ ถ้าลูกค้าแจ้งมาว่าไม่สามารถล็อกอินได้เลย ซึ่งในกรณีล็อกไม่สามารถล็อกอินได้เลยเนี่ย เราต้องถามทางลูกค้าไปว่า เป็นเพียงหนึ่งคน หรือจำนวนคนที่ล็อกอินจำนวนเท่าไหร่ เราจะต้องมีการเหมือนต้องคือต้องวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนว่าปัญหา Impact กี่คน 1 คนอาจจะยังไม่เป็น P1 อาจจะเป็น P4 หรือถ้า 2 คน 3 คน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 4 คน 5 คน อันนี้สามารถเป็น priority 1 ได้ เพราะ Impact กับ User หลายคน อาจจะระบุไปเลยก็ได้ 3 คนขึ้นไปนะคะ ส่วน P2 เช่นเดียวกันต้องแก้ภายใน 8 ชั่วโมง อย่างเช่นอะไรบ้าง สมมุติว่าโปรแกรมเข้าใช้งานได้ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงขั้นตอนสุดท้าย ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ อาจจะบอกว่าบันทึกได้บางส่วน อย่างเช่น บันทึกเสร็จแล้วมีเมสเสจแจ้งว่า ไม่สามารถส่งเมลได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าข้อมูลเข้าระบบ แต่ระบบไม่สามารถส่งเมลหาลูกค้าได้ อันเนี้ยอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องด่วนจริง แต่ระบบมันสามารถบันทึกข้อมูล แต่ไม่ทำให้ลูกค้าเกิดความไม่พอใจ แต่เราสามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาหลังบ้านได้ สมมติว่าเราติดต่อทาง Customer Support ว่า โอเค ฉันสามารถ submit ได้นะ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้รับอีเมล ถามว่าเป็น P2 ได้ไหม จริงๆมันก็เป็น ถ้ามันเกิดไม่มาก ถ้าเป็นอีเมล ถามว่ามัน มันถือว่ามันก็สำคัญนะคะ เพราะว่าอีเมลที่ไม่ได้รับคืออีเมลที่เป็นบอกว่า จ่ายเงินชำระเงิน เป็นใบ TR คือที่ต้องจ่ายเงิน อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ เพราะถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้รับอีเมล ลูกค้าไม่สามารถจ่ายเงินได้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น P2 ก็ต้องรีบแก้ ส่งเมลให้ลูกค้า ด่วน เพื่อให้ลูกค้าชำระเงินภายใน 8 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือถ้า P3 3 วันทำการ P4 5 วันทำการ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ วิเคราะห์เบื้องต้นก่อน ว่าปัญหาที่เกิดมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นการไม่สามารถส่งอีเมลได้อาจจะเป็น ถ้าไม่ใช่ใบที่ชำระเงินอาจจะเป็นกรมธรรม์ ถ้ากรมธรรม์อาจจะโอเคส่งไปตามหลังได้ อาจจะเป็น P3 คือเราสามารถ ดูความสำคัญ อาจจะมีเงื่อนไขในการ กำหนดร่วมกันว่า อะไรที่เป็น อย่างเช่น ถ้าเรากำหนด P1 ใช่ไหมคะ อะไรก็ตามที่ทำให้ระบบไม่สามารถดำเนินการต่อได้ นั่นถือว่าเป็น P1 P2 อะไรก็ตาม ที่ เกิดปัญหาแล้ว คือทำงานไม่สมบูรณ์ ทำให้การทำงานไม่สมบูรณ์ อย่างเช่น ไม่สมบูรณ์แต่มีความสำคัญ เร่งด่วน อย่างเช่น การบันทึกข้อมูล ได้แต่เอกสาร ไม่โชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็จะแล้วแต่เราเซต agreement ของแต่ละเลเวลไว้อย่างไร นั่นคือความสำคัญของ SLA เป็นการตกลงร่วมกันนะคะระหว่างลูกค้าแล้วก็ บริษัทผู้ให้บริการ ทั้งหมดที่ได้พูดถึงมาในวันนี้นะคะ อาจจะประมาณ 10 นาที อาจจะรวดเร็วนิดนึงก็ ถือว่า เป็นการนำเอามาแชร์นะคะถึงอาจจะไม่เคยใช้ ก็ไม่ว่ากันแต่รู้ไว้ก็ดีเพราะว่าณปัจจุบัน SLA ได้นำมาใช้ กันมากขึ้น นะคะ แล้วเวลาเราไปใช้กับที่บริษัทไหนที่มี Customer Call Center อะค่ะ ยิ่งบริษัทประกันพูดเลยว่าจะมีตรงเนี้ยเข้ามาครอบให้เป็นมาตรฐาน ขอบคุณมากนะคะสำหรับในการรับฟังในวันนี้ เป็นคลิปแรก และอาจจะเป็นคลิปแรกและอาจจะมีคลิปต่อๆไป ซึ่งจะนำเอาความรู้เหล่านี้มาแชร์กัน ขอบคุณค่ะ